ก็สวัสดีกันท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อันนี้ก็เป็นรหัสที่ ยี่สิบเก้าครับ รหัสที่สิบเก้าลืมครับ ช่วงนี้จะไม่ค่อยมีรหัสขายนะครับ ขี้เกียจครับ ช่วงนี้โคตรขี้เกียจเลย นี่ก็เป็นรหัสใหม่นะครับ ที่มีของเพิ่มนะครับ ก็มีไปดูเลยครับ ของเพิ่ม ก็มีชุดนี้นะครับ มาพร้อมกับอีเวนต์ระเบิดเนี่ย ปืนก็นี่ครับ นี่ ปืนนี้ก็มีลายนะครับ ปืนนี่ นี่ครับ มีลายนะครับลายสวยอยู่ นี่ครับ บาลอนก็มีนะครับ ผมอยากให้มี ผมอยากให้มีบาลอนลายมั่ง แบบว่าลายสวยๆเลย อ่าฮะปืนนี่ก็มี นี่ก็มี มีหมดนะ มีหมดนะ นี่นะ ตัวนี้ ไอตัวนี้มีนะ กล่อง ผมจะให้ดูข้างบนเลยนะ นี่ครับ ดูครับ ผมจะเลื่อนเร็วนิดนึงนะครับ มันอัพโหลดคลิปเป็นชั่วโมง ไม่ถึงประมาณครึ่งชั่วโมงครับ นี่นะครับ ของมีไม่เยอะนะครับ สิบบวกครับ ก็วันนี้ไม่มีอะไรมาก เอ้ย ลืมบอกราคา ตัวนี้จะแพงหน่อยนะครับ สี่ร้อย ทรูนะครับ สำหรับบัตรทรูหรือบัตรสลิปนะครับ บัตรสลิปก็จะซื้อได้ที่เซเว่นนะครับ หรือถ้าใครโอน wallet ก็ สามร้อยห้าสิบ นะครับ แพงเพราะค่า ค่าอีเวนต์ห้าสิบ แล้วก็ค่ากล่องใหม่ห้าสิบครับ ก็ สี่ร้อย ครับ สำหรับบัตร สามร้อยห้าสิบ โอน wallet นะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ